ในอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกมีเรื่องเล่าขานถึงบ่อน้ำเก่าแก่ขนาดใหญ่กลางป่าลึกที่ชาวบ้านเรียกว่าวังเจ้าแม่บ่อน้ำแห่งนี้ มีน้ำใสสะอาดตลอดปีและร่ำลือกันว่าเป็นแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่รักษาโรคภัยไข้เจ็บได้ แต่ในขณะเดียวกันก็มีคำเตือนว่าใครที่ล่วงล้ำเข้าไปโดยไม่ได้รับอนุญาตอาจถูกสิ่งลี้ลับที่เฝ้าบ่อน้ำทำร้ายกลุ่มนักสำรวจธรรมชาติจากกรุงเทพนำทีมโดยวินนักธรณีวิทยาหนุ่มผู้เชื่อในหลักวิทยาศาสตร์เป็นที่ตั้งได้รับอนุญาตจากหน่วยงานท้องถิ่นให้เข้ามาสำรวจคุณภาพน้ำและระบบนิเวศบริเวณวังเจ้าแม่พร้อมด้วยเจนนักชีววิทยาหญิงผู้เชี่ยวชาญด้านพืชและสัตว์น้ำและอามช่างภาพมืออาชีพผู้รักการผจญภัย บ่อน้ำนี้มีระบบนิเวศที่น่าสนใจมากนะวินเจนกล่าวขณะที่พวกเขากำลังติดตั้งอุปกรณ์สำรวจริมบ่อน้ำ น้ำใสขนาดนี้อาจจะเจอสัตว์น้ำหายากก็ได้ อามหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายภาพบ่อน้ำที่ดูสงบเงียบสวยงามมากเลยครับแต่มันก็ดูน่าขนลุกเหมือนกัน วินไม่พูดอะไรเขากำลังจดบันทึกข้อมูล และเตรียมอุปกรณ์ดำน้ำเพื่อลงไปสำรวจใต้น้ำเขาไม่เชื่อเรื่องสิ่งลี้ลับเขาเชื่อในสิ่งที่พิสูจน์ได้เท่านั้นเมื่อตกค่ำบรรยากาศรอบวังเจ้าแม่ก็เงียบสงัดลงอย่างน่าขนลุกเสียงจิ้งหรีดที่เคยดังก้องก็เงียบหายไปเหลือเพียงเสียงลมพัดหวีดหวิวที่พัดผ่านยอดไม้ ได้ยินเสียงอะไรกันไหมอามกระซิบเสียงสั่นเล็กน้อยเหมือนเสียงผู้หญิงร้องไห้วินและเจนเงี่ยหูฟังเสียงนั้นดังขึ้นเรื่อยๆคล้ายเสียงสะอื้นให้ที่แผ่วเบาแต่เต็มไปด้วยความเศร้าโศก คงเป็นแค่ลมพัดนั่นแหละวินพยายามปลอบใจตัวเอง และเพื่อนๆแต่เขาก็รู้สึกได้ถึงไอเย็นเยือกที่แผ่ซ่านเข้ามาในร่าง ทันใดนั้นแสงไฟฉายของอามก็ส่องไปที่บางสิ่งบางอย่างที่ลอยอยู่กลางบ่อน้ำมันคือร่างเงาสีขาวซีดที่มีรูปร่างคล้ายหญิงสาวผมยาวสยายลอยฟูอยู่ในน้ำดวงตาเบิกโพลงไร้แววชีวิต และมีน้ำไหลหยดลงมาจากเรือนร่างตลอดเวลา ผีเจนกรีดร้องสุดเสียง ร่างเงาสีขาวซีดค่อยๆเคลื่อนเข้ามาหาพวกเขาอย่างช้าๆมันพยักหน้าเล็กน้อยก่อนจะส่งเสียงกระซิบอันเย็นเยือกพวกเจ้า มาทำอะไรในที่ของข้า เสียงนั้นแหบแห้งและบาดลึกเข้าไปในโสตประสาทของพวกเขาวินรู้สึกถึงความหนาวเย็นที่แผ่ซ่านเข้ามาในร่างหัวใจของเขาเต้นรัวด้วยความหวาดกลัวเขาไม่เคยเชื่อเรื่องผีสางแต่สิ่งที่อยู่ตรงหน้าเขาตอนนี้ ทำให้เขาต้องคิดใหม่ทั้งหมด ร่างเงาสีขาวซีดหรือที่ชาวบ้านเรียกว่าเจ้าแม่วังน้ำค่อยๆเคลื่อนเข้ามาหาพวกเขาอย่างช้าๆบรรยากาศรอบข้างเงียบสงัดจนได้ยินเพียงเสียงหัวใจของพวกเขาที่เต้นตุบๆเจ้าแม่วังน้ำส่งเสียงกระซิบอันเย็นเยือกพวกเจ้า มาทำอะไรในที่ของข้า เรา เราแค่มาสำรวจครับเจนตอบเสียงสั่น เราไม่ได้ตั้งใจจะรบกวน เจ้าแม่วังน้ำหัวเราะในลำคอเสียงนั้นฟังดูแหบแห้งและน่าขนลุกรบกวน พวกเจ้ากำลังรบกวนการพักผ่อนของข้า ทันใดนั้นแสงไฟฉายของอามก็ริบรีลงก่อนจะดับลงในที่สุดความมืดมิดเข้าปกคลุมรอบตัวพวกเขาทำให้มองไม่เห็นอะไรเลย เฮ้ย ไฟฉายดับ อามตะโกนด้วยความตกใจ ในความมืดนั้นพวกเขาได้ยินเสียงคนเดินลากเท้าดังแว่วมาจากรอบๆตัวพวกเขาเสียงนั้นดังขึ้นเรื่อยๆราวกับมีบางอย่างกำลังเดินวงเวียนอยู่ใกล้ๆมันมาแล้ววินกระซิบเขารู้สึกได้ถึงไอเย็นยะเยือกที่แผ่ซ่านเข้ามาในร่าง ทันใดนั้นเสียงลมพัดหวีดหวิวก็ดังขึ้นในบริเวณรอบๆตัวพวกเขาเสียงนั้นฟังดูเหมือนเสียงกระซิบกระซาบที่จับใจความไม่ได้แต่พวกเขารู้สึกได้ว่ามันกำลังเรียกหาพวกเขา ไปจากที่นี่สเจนตะโกนเสียงหลงอย่ามายุ่งกับพวกเรา เจ้าแม่วังน้ำไม่ตอบแต่มันกลับหัวเราะในลำคอเสียงหัวเราะนั้นฟังดูเย็นยะเยือกและน่าขนลุกวินพยายามจุดไฟแช็กที่อยู่ในกระเป๋าทันทีที่แสงไฟจากไฟแช็กสว่างวาบขึ้นมาในความมืดพวกเขาก็เห็นร่างเงามากมายลอยวงเวียนอยู่รอบๆตัวพวกเขาร่างเงาเหล่านั้น มีรูปร่างคล้ายมนุษย์แต่ผิวหนังซีดเผือดดวงตาเบิกโพลงไร้แววชีวิตบางร่างมีร่องรอยการบาดเจ็บสาหัสบางร่างมีโซ่ตรวนพันธนาการอยู่ที่แขนขา ผีอามอุทานด้วยความตกใจขาทั้งสองข้างอ่อนแรงจนแทบจะยืนไม่ไหว เจ้าแม่วังน้ำลอยเข้ามาใกล้พวกเขามากขึ้นเรื่อยๆแสงไฟจากไฟแช็กของวินส่องไปที่ใบหน้าของมันเผยให้เห็นรอยแผลขนาดใหญ่ที่หน้าผากเหมือนถูกกระแทกด้วยของแข็ง พวกเจ้า ต้องมาชดใช้เสียงของเจ้าแม่วังน้ำดังขึ้นอย่างชัดเจน คราวนี้เป็นเสียงที่เต็มไปด้วยความแค้นอาฆาต และมันพุ่งเข้ามาหาพวกเขาอย่างรวดเร็ว วินตัดสินใจดึงเจน และอามให้วิ่งหนีสุดชีวิตพวกเขาวิ่งชนเต็นท์ และข้าวของที่กระจัดกระจายเกลื่อนพื้นเสียงจานชามตกแตกดังสนั่นหวั่นไหว เจ้าแม่วังน้ำกรีดร้องอย่างบ้าคลั่งมันลอยตามพวกเขามาอย่างรวดเร็วร่างเงาอื่นๆที่อยู่รอบๆตัวพวกเขาก็เริ่มเคลื่อนไหวตามมาด้วยบรรยากาศรอบวังเจ้าแม่เต็มไปด้วยความน่ากลัวและเสียงหวีดหวิวของวิญญาณ วินเจนและอามวิ่งหนีเจ้าแม่วังน้ำและวิญญาณเร่ร่อนไปอย่างไม่คิดชีวิตพวกเขาวิ่งเข้าไปในส่วนที่ลึกที่สุดของป่าใกล้กับวังเจ้าแม่ต้นไม้ขึ้นรกทึบจนมองไม่เห็นทางข้างหน้า เราจะไปไหนกันดีวินอามตะโกนถามเสียงหอบด้วยความเหนื่อยล้าและหวาดกลัว ไม่รู้เหมือนกันวินตอบ แต่เราต้องไปให้พ้นจากที่นี่ เจ้าแม่วังน้ำยังคงลอยตามพวกเขามาอย่างไม่ลดละเสียงกรีดร้อง และเสียงสะอื้นให้ยังคงตามหลอกหลอนพวกเขาอยู่ไม่ห่าง ทันใดนั้นเจนก็สะดุดล้มลงกับพื้นเธอหันไปมอง และก็เห็นว่าเธอสะดุดเข้ากับหีบไม้เก่าๆหีบหนึ่งหีบนั้นถูกปกคลุมไปด้วยฝุ่นผงและใยแมงมุมดูเก่าแก่และทรุดโทรม นี่มัน หีบอะไรน่าเจนพึมพำ ทันใดนั้นเสียงลมพัดหวีดหวิวก็ดังขึ้นจากหีบไม้เสียงนั้นฟังดูเหมือนเสียงกระซิบกระซาบที่จับใจความไม่ได้แต่วินรู้สึกได้ว่ามันกำลังเรียกหาเขา เจ้าแม่วังน้ำที่ตามหลังมาหยุดชะงักมันมองไปที่หีบไม้ด้วยความตกใจและหวาดกลัวใบหน้าของมันบิดเบี้ยวด้วยความทรมานราวกับกำลังถูกทรมานด้วยพลังงานบางอย่างจากหีบ มันคือหีบของข้า เสียงของเจ้าแม่วังน้ำดังขึ้นอย่างชัดเจน คราวนี้เป็นเสียงที่เต็มไปด้วยความโกรธแค้นอย่าแตะต้องมัน วินตัดสินใจเปิดหีบออกอย่างระมัดระวังภายในหีบมีเพียงสิ่งเดียวคือสมุดบันทึกเก่าๆเล่มหนึ่งสมุดบันทึกนั้นทำจากกระดาษที่เหลืองกรอบ และมีร่องรอยการผุพังตัวอักษรในสมุดบันทึกเขียนด้วยหมึกสีดำที่ซีดจาง ทันทีที่วินหยิบสมุดบันทึกขึ้นมาแสงสีแดงก่ำ ก็สว่างวาบขึ้นมาจากสมุดบันทึกแสงนั้นแผ่กระจายไปทั่วบริเวณทำให้เจ้าแม่วังน้ำกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดทรมาน สมุดเล่มนั้น มันคือคำสาปเสียงของเจ้าแม่วังน้ำดังขึ้นอย่างโหยหวนมันจะนำพาความหายนะมาสู่พวกเจ้า วินไม่สนใจคำเตือนเขาเปิดสมุดบันทึกออกอย่างระมัดระวัง และก็พบกับเรื่องราวอันน่าสะพรึงกลัวที่ถูกจารึกไว้ในสมุดเล่มนั้นเรื่องราวของความรักความแค้น และการฆาตกรรมที่เกิดขึ้นณวังเจ้าแม่แห่งนี้เมื่อหลายสิบปีก่อน วินเปิดสมุดบันทึกเก่าแก่เล่มนั้นออกอย่างระมัดระวังแสงสีแดงก่ำที่เปล่งออกมาจากสมุดบันทึกยังคงสว่างวาบอยู่ตลอดเวลาภายในสมุดบันทึกมีลายมือที่หวัด และอ่านยากแต่เจนผู้มีความรู้ด้านประวัติศาสตร์และภาษาโบราณสามารถถอดความได้ สมุดบันทึกนี้เป็นของคุณหญิงอรุณรัศมีเจนกล่าว เธอคือเจ้าของวังเจ้าแม่แห่งนี้ในอดีต สมุดบันทึกเล่าเรื่องราวความรักระหว่างคุณหญิงอรุณรัศมี และชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อพระยาเดชา แต่ความรักของพวกเขาถูกขัดขวางโดยหลวงสิงหราชขุนนางผู้มีอำนาจและอิทธิพลในท้องถิ่นหลวงสิงหราชหลงไหลในตัวคุณหญิงอรุณรัศมี และพยายามทุกวิถีทางที่จะครอบครองเธอ หลวงสิงหราชบุกเข้ามาในวังเจ้าแม่ในคืนหนึ่ง เจนอ่านต่อเขาฆ่าพระยาเดชาอย่างโหดเหี้ยมต่อหน้าคุณหญิงอรุณรัศมี และพยายามจะข่มขืนเธอ ทันใดนั้นเสียงกรีดร้องโหยหวนก็ดังขึ้นจากเจ้าแม่วังน้ำ ซึ่งก็คือวิญญาณของคุณหญิงอรุณรัศมีนั่นเองเธอ จำเรื่องราวอันเจ็บปวดในอดีตได้ผีเร่ร่อนที่คอยติดตามพวกเขามาตลอด ก็กรีดร้องด้วยความโกรธแค้นเช่นกัน มันคือคำสาปแห่งความแค้นเจนกล่าว คุณหญิงอรุณรัศมีสาปแช่งหลวงสิงหราช และผู้ที่เกี่ยวข้องกับเขาให้ตายอย่างทรมาน และวิญญาณของเธอจะยังคงวงเวียนอยู่ที่นี่เพื่อตามหาความยุติธรรม สมุดบันทึกยังคงเล่าต่อว่าคุณหญิงอรุณรัศมีพยายามต่อสู้กับหลวงสิงหราช และในที่สุดเธอก็ถูกหลวงสิงห์ราชพลักตาหลักตานตานอย่างทารุณในวังเจ้าแม่แห่งนี้ศพของเธอถูกทิ้งไว้ในบ่อน้ำอย่างอนาถส่วนสมุดบันทึกเล่มนี้คือสิ่งสุดท้ายที่เธอเขียนไว้ก่อนที่เธอจะหมดลมหายใจ ผีเร่ร่อนตนอื่นก็คือวิญญาณของบริวาร และผู้บริสุทธิ์ที่ถูกหลวงสิงหราชฆ่าตาย อามกล่าวด้วยน้ำเสียงตื่นเต้น ใช่เจนพยักหน้าวิญญาณของพวกเขาถูกพันธนาการไว้ที่นี่ และกลายเป็นวิญญาณเฝ้าวังน้ำที่คอยหลอกหลอน ทันใดนั้นเสียงลมพัดหวีดหวิวก็ดังขึ้นรอบๆตัวพวกเขาบ่อน้ำเริ่มปั่นป่วนอย่างรุนแรงน้ำในบ่อเดือดพล่านราวกับมีอะไรบางอย่างกำลังจะปะทุขึ้นมาเสียงกรีดร้องโหยหวนของวิญญาณเจ้าแมวมั่งดังขึ้นเรื่อยๆแสดงถึงความโกรธแค้นที่ปะทุขึ้นมาอีกครั้ง วินรู้แล้วว่าสิ่งที่พวกเขาต้องทำไม่ใช่แค่การสำรวจน้ำ แต่เป็นการปลดปล่อยวิญญาณที่ถูกจองจำด้วยความแค้นพวกเขาต้องหาวิธี ทำให้วิญญาณของคุณหญิงอรุณรัศมีสงบลง และปลดคำสาปที่พันธนาการวิญญาณทุกตนไว้ที่นี่ วินเจนและอาร์มตัดสินใจที่จะไม่ทำงานสำรวจบ่อน้ำอีกต่อไปพวกเขาต้องหาวิธี ช่วยให้วิญญาณของคุณหญิงอรุณรัศมีสงบลง และปลดปล่อยวิญญาณอื่นๆที่ถูกจองจำด้วยความแค้น เราจะทำยังไงดีล่ะวินอาร์มถาม เราจะไปขอความช่วยเหลือจากใครได้ เจนหยิบสร้อยคอเงินเก่าๆออกมาจากกระเป๋าสร้อยนั้นมีจี้รูปดอกบัวที่ดูเก่าแก่ ฉันเคยได้ยินเรื่องเล่าว่ามีพระธาตุเจดีย์เก่าแก่ที่อยู่บนยอดเขาไม่ไกลจากวังเจ้าแม่เจนกล่าวพระธาตุเจดีย์แห่งนี้ เป็นที่ประดิษฐานของพระบรมสารีริกธาตุ และมีพระอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญเรื่องวิญญาณ วินตัดสินใจเดินทางไปยังพระธาตุเจดีย์แห่งนั้นทันที โดยมีเจนเป็นคนนำทางส่วนอาร์มเป็นคนขับรถ พวกเขาเดินทางผ่านป่าลึกที่เต็มไปด้วยความมืดมิดของยามค่ำคืนอากาศในป่าเย็นยะเยือก และมีหมอกบางๆปกคลุมไปทั่วเสียงสัตว์ป่าที่ร้องแว่วมาเป็นระยะระยะยิ่งทำให้บรรยากาศน่าขนลุก ฉันรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างตามเรามาตลอดเลย อามกระซิบเสียงสั่น ทันใดนั้นแสงไฟหน้ารถก็ส่องไปที่บางสิ่งบางอย่างที่ลอยอยู่กลางป่ามันคือร่างเงาสีดำทะมึนที่มีรูปร่างคล้ายมนุษย์แต่สูงโปร่งผิดปกติมันคือวิญญาณของหลวงสิงหราชนั่นเองมันลอยตามพวกเขามาอย่างไม่ลดละ มันตามมาเจนตะโกนบอก อามพยายามขับรถให้เร็วขึ้นแต่หลวงสิงหราชก็ยังคงลอยตามมาไม่ห่างความเร็วของมันเหนือกว่าที่พวกเขาคิดไม่นานนักพวกเขาก็มาถึงพระธาตุเจดีย์เก่าแก่ที่ตั้งตระหง่านอยู่บนยอดเขาพระธาตุเจดีย์แห่งนี้ ทำจากอิฐแดงดูเก่าแก่ และขรุขระแต่กลับมีบรรยากาศที่ขลังและศักดิ์สิทธิ์ภายในองค์พระธาตุมีรูปปั้นพระพุทธรูปเก่าแก่ประดิษฐานอยู่ เมื่อมาถึงพระธาตุเจดีย์หลวงสิงหราชที่ตามมาก็หยุดชะงักมันไม่กล้าเข้ามาใกล้พระธาตุเจดีย์ และส่งเสียงกรีดร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวด เราปลอดภัยแล้ววินกล่าวด้วยความโล่งอกพระอาจารย์รูปหนึ่งปรากฏตัวขึ้นจากด้านในพระธาตุเจดีย์ท่านสวมจีวรสี ส้มเข้มดูสงบเสงี่ยม แต่แววตาของท่านคมกริบและเต็มไปด้วยเมตตา โยมทั้งหลายคงเจออาถรรพ์วังเจ้าแม่เข้าไปแล้วสินะพระอาจารย์กล่าวด้วยน้ำเสียงทุ้มต่ำดวงตาของท่านมองสำรวจวินเจนและอาม วินเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้พระอาจารย์ฟังอย่างละเอียดตั้งแต่เริ่มต้นจนกระทั่งพวกเขามาถึงพระธาตุเจดีย์แห่งนี้ พระอาจารย์ฟังอย่างสงบก่อนจะถอนหายใจยาวอาตมาพอจะรู้แล้ว วิญญาณเหล่านั้นถูกพันธนาการไว้ด้วยความแค้น พระอาจารย์บอกว่าวิธีเดียวที่จะช่วยให้วิญญาณเหล่านั้นสงบลงได้คือต้องตามหาพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์องค์เล็กที่เคยเป็นของหลวงพ่อเก่า ที่เคยดูแลวังเจ้าแม่พระพุทธรูปองค์นั้นถูกซ่อนอยู่ในถ้ำลับใต้ดินบริเวณวังเจ้าแม่พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์มีพลังอำนาจที่จะปลดปล่อยวิญญาณที่ถูกจองจำด้วยความแค้นให้เป็นอิสระ และจะช่วยให้วิญญาณของหลวงสิงหราชสงบลงได้ แต่ถ้ำลับนั่นมันอันตรายมากนะครับอามแย้งมันถูกปิดตายมานานแล้วพระอาจารย์ยิ้มอย่างเมตตาอาตมารู้ทางท่านมองไปยังท้องฟ้าที่กำลังเริ่มสว่างขึ้นพรุ่งนี้เช้าเราจะออกเดินทางกัน รุ่งเช้าพระอาจารย์วินเจนและอามเดินทางกลับมายังวังเจ้าแม่โดยมุ่งหน้าไปยังบริเวณที่มีถ้ำลับซ่อนอยู่ถ้ำแห่งนี้ถูกปิดตายมานานหลายสิบปีมีต้นไม้ และเถาวัลย์ปกคลุมจนมิดชิด และมีบรรยากาศที่เงียบสงบผิดปกติ ถ้ำแห่งนี้เป็นที่เก็บพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์พระอาจารย์กล่าว และเป็นสถานที่ที่วิญญาณที่ถูกกักขังสามารถได้รับการปลดปล่อย พระอาจารย์เริ่มบริกรรมคาถาโบราณเสียงมนต์สะกดดังก้องไปทั่วบริเวณควันธูปสีขาวลอยขึ้นจากถุงย่ามของท่านทันใดนั้นปากถ้ำที่ถูกปิดตายอยู่ก็ค่อยๆเคลื่อนออกอย่างช้าๆเผยให้เห็นความมืดมิดภายในถ้ำ เราต้องลงไปในนั้นวินกล่าว พระอาจารย์เตือนพวกเขาว่าการลงไปในถ้ำไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะมีสิ่งลี้ลับและวิญญาณมากมายที่สิงสถิตอยู่ในนั้น วินเจนและอาร์มสวมอุปกรณ์สำหรับลงถ้ำ และค่อยๆโรยตัวลงไปในถ้ำที่มืดมิดและเย็นเฉียบภายในถ้ำลึกมาก และมีกลิ่นอับชื้นของดินและหินปูนคละคลุ้งไปทั่ว พวกเขาใช้ไฟฉายส่องนำทางลงไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงก้นถ้ำที่นั่นมีน้ำขังอยู่เพียงเล็กน้อย และมีรูปปั้นเก่าแก่ที่แกะสลักเป็นรูปพญานาคคู่หนึ่งตั้งอยู่ตรงกลาง หาให้ทั่ววินสั่ง พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ต้องอยู่แถวนี้ ทันใดนั้นเสียงลมพัดหวีดหวิวก็ดังขึ้นจากภายในถ้ำเสียงนั้นฟังดูเหมือนเสียงกระซิบกระซาบที่จับใจความไม่ได้แต่พวกเขารู้สึกได้ว่ามันกำลังเรียกหาพวกเขาภาพของหลวงพ่อองค์เก่า ที่เคยดูแลวังเจ้าแม่ปรากฏขึ้นในความคิดของวินราวกับท่านกำลังยืนอยู่ตรงหน้าเขา พระพุทธรูปอยู่ที่ใดเสียงของหลวงพ่อดังแว่วมาในความคิดของวิน ในขณะนั้นแสงไฟจากไฟฉายของเจนก็ส่องไปที่บางสิ่งบางอย่างที่น่าตกใจด้านหลังของรูปปั้นพญานาคมีช่องลับเล็กๆที่ซ่อนอยู่ และภายในช่องลับนั้นมีพระพุทธรูปองค์เล็กๆองค์หนึ่งวางอยู่พระพุทธรูปนั้นทำจากทองเหลืองเก่าแก่ และเปล่งแสงสีทองเรืองรองออกมาอย่างน่าอัศจรรย์ เจอแล้วเจนอุทานด้วยความตื่นเต้น ทันทีที่วินหยิบพระพุทธรูปขึ้นมาแสงสีทองก็สว่างวาบขึ้นมาจากพระพุทธรูปแสงนั้นแผ่กระจายไปทั่วภายในถ้ำทำให้วิญญาณมากมายที่ลอยวนเวียนอยู่รอบๆตัวพวกเขากรีดร้องด้วยความเจ็บปวดก่อนที่พวกมันจะค่อยๆสลายหายไป รีบขึ้นไปข้างบนวินตะโกนบอก เราต้องนำพระพุทธรูปนี้ไปที่วังเจ้าแม่ พวกเขาโรยตัวขึ้นมาจากถ้ำอย่างรวดเร็วพร้อมกับพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่ส่องประกายเรืองรองในมือของวิน เมื่อมาถึงด้านบนพระอาจารย์ก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอกท่านมองไปยังพระพุทธรูปในมือของวินด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความคาดหวัง วินเจนและอามถือพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์เดินทางกลับมายังวังเจ้าแม่ โดยมีพระอาจารย์เดินนำหน้าบรรยากาศ รอบวังเจ้าแม่ยังคงเงียบสงัด และน่าขนลุกเหมือนเดิม วิญญาณทั้งหลายกำลังรอคอยการปลดปล่อย พระอาจารย์กล่าวจงเตรียมใจให้พร้อม เมื่อพวกเขามาถึงริมบ่อน้ำเจ้าแม่วังน้ำหรือวิญญาณของคุณหญิงอรุณรัศมีก็ปรากฏตัวขึ้นมันลอยอยู่กลางบ่อน้ำใบหน้าบิดเบี้ยวด้วยความโกรธแค้นดวงตาแดงก่ำราวกับเพลิงนรก ทันใดนั้นวิญญาณของหลวงสิงหราชก็ปรากฏตัวขึ้นเช่นกันมันลอยอยู่ริมบ่อน้ำใบหน้าซีดเซียว แต่แววตาเต็มไปด้วยความเศร้าโศกและสำนึกผิด ถึงเวลาแล้วพระอาจารย์กล่าวจงใช้พระพุทธรูปนี้ปลดปล่อยวิญญาณของพระยาเดชา และทำให้วิญญาณทั้งสองสงบลง วินเดินตรงเข้าไปที่ริมบ่อน้ำเขายกพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ขึ้นเหนือศีรษะพระพุทธรูปนั้นเปล่งแสงสีทองเรืองรองออกมาอย่างน่าอัศจรรย์ ข้ามาเพื่อปลดปล่อยเจ้าวินตะโกนบอกเจ้าแม่วังน้ำทันทีที่วินจ่อพระพุทธรูปไปที่ร่างของเจ้าแม่วังน้ำแสงสีทองจากพระพุทธรูปก็พุ่งตรงเข้าไปในร่างของมัน ทำให้เจ้าแม่วังน้ำกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดทรมานอย่างแสนสาหัสร่างของมันสั่นสถานอย่างรุนแรงพลังอำนาจของพระพุทธรูปกำลังสะกดวิญญาณร้ายของมัน วิญญาณของหลวงสิงห์ราชลอยเข้ามาใกล้เจ้าแม่วังน้ำมันมองไปที่ร่างของเธอด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความเสียใจและสำนึกผิด ข้า ขออภัยเสียงของหลวงสิงห์ราชดังแว่วมาอย่างแผ่วเบาแต่เต็มไปด้วยความจริงใจ ทันใดนั้นร่างของเจ้าแม่วังน้ำก็เริ่มสลายตัวกลายเป็นกลุ่มควันสีขาวที่ลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าก่อนจะจางหายไปในที่สุดเสียงกรีดร้องเงียบลงความรู้สึกเย็นเยือกในอากาศก็ค่อยๆจางหายไปเช่นกัน วิญญาณของหลวงสิงห์ราชหันมามองที่วินเจน และอามใบหน้าของมันที่เคยบิดเบี้ยวด้วยความโกรธแค้นบัดนี้กลับมีรอยยิ้มที่สงบ และสำนึกผิดมันก้มศีรษะให้พวกเขาเล็กน้อยเป็นการขอบคุณก่อนที่ร่างของมันจะค่อยๆสลายหายไปในแสงสีทองที่สว่างจ้า พระอาจารย์ถอนหายใจด้วยความโล่งอกในที่สุดวิญญาณพยาบาทก็ได้รับการปลดปล่อยแล้ว วินเจนและอามรู้สึกโล่งใจอย่างที่สุดพวกเขาไม่เคยคิดว่าจะรอดชีวิตจากการผจญภัยครั้งนี้ได้ พระอาจารย์นำพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์กลับไปประดิษฐานไว้ที่พระธาตุเจดีย์ของท่านเพื่อใช้ในการปกป้องชาวบ้านและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในท้องถิ่น วินเจนและอามตัดสินใจที่จะไม่ทำงานสำรวจวังเจ้าแม่อีกต่อไปพวกเขาจะปล่อยให้บ่อน้ำแห่งนี้ เป็นไปตามธรรมชาติเพื่อให้วิญญาณที่สิงสถิตอยู่ในนั้นได้พักผ่อนอย่างสงบสุข เมื่อพวกเขากลับมาถึงกรุงเทพชีวิตของวินเจนและอาร์มก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงวินยังคง เป็นนักธรณีวิทยาผู้เชื่อในหลักวิทยาศาสตร์แต่เขาได้เรียนรู้ที่จะเปิดใจให้กับเรื่องราวเหนือธรรมชาติมากขึ้นเจนกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านชีววิทยา และเรื่องราวลี้ลับส่วนอาร์มเขายังคงเป็นช่างภาพมืออาชีพแต่เขาจะระมัดระวังในการถ่ายภาพในสถานที่ที่น่ากลัวมากขึ้น วังเจ้าแม่ยังคงตั้งอยู่เงียบสงบไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้ในยามค่ำคืนอีกต่อไปมีเพียงเสียงลมพัดหวีดหวิว และเสียงน้ำในบ่อที่ใสสะอาดราวกับกำลังขับขานบทเพลงแห่งความทรงจำบทเพลงที่เล่าเรื่องราวของความรักความแค้นและการปลดปล่อยที่นำมาซึ่งความสงบสุขชั่วนิรันดร์